และขณะนี้ผมอยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับท่านปลอดประสพสุรัสวดีนะครับและท่านเป็นประธานคณะกรรมการการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยด้วยเช่นกันสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาเพื่อที่จะแสดงความคิดเห็นหรือตั้งคำถามนะครับเรื่องของการจัดการน้ำเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมของรัฐบาลนั้นท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรนะครับการดำเนินการที่ผ่านมาการป้องกันที่ผ่านมานั้นมีความเชื่อมั่นได้แค่ไหนอย่างไรนะครับที่เบอร์ 02 275 4225 นะครับหรือว่า SMS 422 1001 นะครับจะมี เจ้าหน้าที่คอยรับโทรศัพท์แล้วก็รับฟังความเห็นของท่านผู้ชมรวมทั้งเสียงสะท้อนหรือจะมีคำถามที่จะถามท่านรัฐมนตรีก็สามารถที่จะฝากข้อความฝากคำถามไว้ด้วยเช่นกันนะครับ สุโขทัยเกิดน้ำท่วมมันก็เลยเป็นสัญญาณเหมือนกับว่าแผนบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลจะเอาไม่อยู่เสียแล้วหรือเปล่า
คือคุณจอมที่จริงมันไม่ใช่น้ำท่วมหรอกนะครับ น้ำที่มันไหลมาจากแม่น้ำยมเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างมาก
ครับ
นะครับแต่ก็น้อยกว่าปีแล้วตั้งเท่าตัวนะฮะแต่ว่าไอ้พอตอนเข้ามาในเมืองเนี่ยมันแคบมันสอบเข้ามานะครับ
ครับ
พอเรามันสอบเข้ามาเนี่ยมันก็เทอะสูงขึ้นนะครับนั่นคือเหตุผลที่ทำไมอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยท่วมทุกปีโอเคนะฮะ
ครับ
ทีนี้ เขาก็รู้นะฮะเขาก็เลยสร้างผนังกั้นน้ำเนี่ยนะครับเป็นคอนกรีตนะทั้งสองฝั่ง
ครับ
คราวนี้ทางฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับซึ่งสร้างโดยเทศบาลมานานแล้ว ไอ้ตรงที่มีปัญหาเนี่ยสร้างตั้งแต่ปี
ครับ
2544 นะครับ
อ๋อ
ก็เพิ่งมารู้กันว่าไม่ได้ต่อเข็มนะฮะแต่เป็นฐานแผ่
อ๋อครับ
นะครับ จะด้วยอะไรก็ไม่รู้น้ำก็คือซึมนะฮะซึมลอด
อ๋อ
แล้วก็ลอด
ลอยผนัง
ผนังเนี่ยเข้าไปนะครับ
เข้าไป
ก็เลยไปท่วมเอา อะไรล่ะอำเภอเมือง
ใช่ครับ
นะครับเขตเทศบาลนะครับตอนแรกก็รูสักแค่เมตรหนึ่งนะครับตอนนี้ก็มันก็ขยายขึ้นไปเรื่อย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น จะเรียกว่าท่วมก็ไม่ใช่จะว่าล้นก็ไม่ได้เลยนะครับเพราะขณะนี้ในลำน้ำสายหลักของประเทศนะครับไม่มีลำน้ำไหนที่น้ำล้น
ครับ
นะครับ แต่คราวนี้มันลอด นะครับ
แต่ลอดเข้าไปก็คือท่วมอยู่ดีจะบอกว่าเป็นอย่างอื่น
คือลอดเข้าไป
<laughs> ก็
นะก็ เพราะว่า อย่างที่ผมเรียนแล้วนะครับว่าเขตเทศบาลเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างเตี้ยนะครับสองเนี่ย แม่น้ำยมตอนเนี้ยที่เข้าเมืองเนี่ยนะครับมันสอบเข้า
ครับ
นะฮะมันสอบเข้าน้ำต้นทางเนี่ยพันกว่านะ
ครับ
นี่ดีนะฮะก็ตัดออกไปซะตั้งประมาณ400
ครับ
นะครับด้วยประตูน้ำหาดสะพานจันทร์นะครับกับคลอง6 บาทนะฮะปล่อยเข้ามา400กว่าแต่400กว่าเนี่ยก็เข้ากับเต็มลำน้ำ
ครับ
นะครับ ที่จริงเนี่ยยังเตี้ยกว่าไอ้พนัง
ครับ
ที่ทำไว้สองข้างเนี่ยประมาณผมว่าสัก 40% นะ
ครับ แต่ว่าตอนที่มีการแจ้งไปยังทางผู้ว่าทั่วประเทศให้มีการสำรวจดูแลต่างๆเนี่ยไอ้จุดตรงนี้มันหลุดลอดการดูแลของทางผู้ว่าไปยัง
คือที่มันเป็นการตรวจ
หรือยังไง
คือก็ต้องเรียนว่าก็ผมก็เสียใจนะฮะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นของเก่านะที่เทศบาลสร้างเอาไว้แล้วก็ไม่ได้ติดตามดูว่าก่อสร้างเข้มแข็งเพียงไหนนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วมันก็เกิดเป็นรูรั่ว
อ่า
นะครับ
ครับ
เนี่ยต่อไปเนี้ยนะฮะก็คงจะต้องสั่งการให้ตรวจเป็นการใหญ่นะฮะสำหรับไอ้ของเก่าๆนะครับ
ครับ อืม อ่า อ่า
แล้วก็ของใหม่ที่สร้างก็ต้องเข้มแข็งกว่านี้นะฮะตอนนี้เอาไว้ว่าทำยังไง
อืมครับ อ่าใช่ครับ
นะฮะทำยังไงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็สั่งการกันเป็นนักเป็นหนานะครับ
ตอนนี้ก็คือพยายามที่จะอุดรูรั่วได้ยัง
ให้ทุ่มเทนะฮะทุกอย่างนะครับตอนนี้ไปอุดเฉพาะตรงรูมันไม่ไหวน้ำมันแรงอะนะฮะเหมือนกับมันช่องใหญ่แล้วมันเป็นช่องเล็ก
ครับ ฮะ ครับต้องไปทำ
ก็พยายามจะขยายให้วงมันกว้างขึ้นนะฮะ
เพื่อให้น้ำมันไปได้มันก็ท่วมไปอีก
ไม่เพื่อให้มีพื้นที่ในการที่จะทำนะครับก็จะอาจจะวาง
อ๋อ
big bag หรืออาจจะใช้
พวก
sheet pile หรืออาจจะทำเป็น
อ่าครับ
gabion อะไรยังไม่รู้นะฮะ
อ่า ครับแต่ว่าได้สั่งการไปแล้วว่าจะต้องทำอย่างไร
แต่ว่า ครับแล้วก็จะกระทบชาวบ้านแถวๆนั้นอยู่สัก100-200หลังคาเรือนนะผมก็ได้เรียนท่านนายกท่านรองนายกว่าไม่ว่าจะเสียสตังค์เท่าไหร่นะฮะ
ครับ อืม
ก็ต้องทำ
อืมครับ
นะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณประชาชนแถวๆนั้นล่วงหน้าที่อุตส่าห์เสียสละนะฮะ
อืม ครับ
ร่วมมือ
แต่ชาวสุโขทัยก็บอกว่า
นะครับ
คำเสียใจหรือว่าคำรู้สึกเสียใจเนี่ยมัน
คือคำว่าเสียใจนี่ไม่ใช่เสียใจเพราะว่าเราทำผิดหรือใครทำผิดฮะเสียใจที่เห็นเพื่อน
ครับ
ร่วมชาติมีทุกข์
ครับ
นะครับแล้วก็มันก็ไม่ควรจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
อืมครับ
นะครับ
แต่ในบางกรณีบางประชาชนในพื้นที่หรือว่ามีกลุ่มที่บอกว่าเอ๊ะแค่เสียใจมันน่าจะอภัยกันได้หรือเปล่าเพราะว่าใช้งบประมาณไป
คือมันไม่ใช่เรื่องคือผมไม่ต้องการให้ใครมาให้อภัยหรอกครับนะฮะผมทำหน้าที่ก็ทำดีที่สุดทุกคนก็ทำหน้าที่ดีที่สุดครั้งนี้มันเป็นอุบัติเหตุนะครับซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถจะตรวจได้เพราะว่ามันอยู่ใต้ดิน
แสนล้านเนี่ยนะแล้วแต่ว่า ครับ ครับ อ่า ครับ
นะครับมันอยู่ใต้ดินนะครับลึกลงไปตั้งเมตรกว่าแล้วก็ถูกสร้างมา10
อืม
กว่าปีนะฮะที่เสียใจเนี่ยเห็นคนอื่นเป็นทุกข์ก็เสียใจ
อ่าครับ แต่การใช้งบประมาณ
นะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์เป็นสิ่งที่จะสอนต่อไปว่ามันมีอะไรที่หลุดสายตาเราในการตรวจตราเขาท่านเองนะครับ
ครับ อ่า ครับ ครับเป็นการแสดงความเสียใจที่มันหลุดลอดการตรวจสอบไป
คือเสียใจที่เห็นคนหมื่นมีทุกข์อ่ะมันก็ไม่อยากให้มีทุกข์นะฮะไม่อยากให้ต้องมาเดือดร้อนเพราะน้ำท่วมนะครับ
อ่า ครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งก็บอกว่าก็รัฐบาลใช้ไปแสนล้านเนี่ยทำไม
ไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยวนะฮะคือรัฐบาลเนี่ยที่ทำเนี่ยนะครับก็ซ่อมที่มันพังถูกไหมฮะหรือขยายนะฮะแต่ว่าไม่ได้ไปดูว่าไอ้ที่ทำไว้แต่เดิมนี่นะครับ
มันมีผลแบบนี้ ครับ อืม
มันมีอะไรแอบ
อืม
ที่มองไม่เห็นอยู่อันนี้มันอยู่ใต้ดินอ่ะ
อ่า ครับครับ
นะครับมันอยู่มันเหลือวิสัยจริงๆ
ก็ เลยทำให้พอมันมีภาพออกนี้แบบนี้ออกมามันก็เหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณมาว่าอ่ะแล้วถ้าอย่างนั้นไอ้แผนบริหารจัดการน้ำท่วมของรัฐบาลจะไว้ใจได้แค่ไหนนะถ้าอย่าง
อันนี้ คืองี้ แผนนี้มัน 2แผนนะมันมีแผนระยะสั้นแผนระยะยาวนะครับแผนระยะยาวผมจะยังไม่พูดถึงกัน
ครับ อืม ฮะ
นะครับแต่เอาก็พูดถึงก็ได้แผนระยะยาวต่อไปก็คือว่า ไอ้เขื่อนไอ้ wall retention wall ทั้งหลายแหล่ที่สร้างเนี่ยนะฮะจะต้องทำแข็งแรงสูงกว่านี้ใหญ่กว่านี้เข้มแข็งกว่านี้นะฮะแล้วก็ทำเป็นพื้นที่มโหฬารมากกว่านี้แต่ว่าถึงจะทำเขื่อนยังไงก็ต้องมีการระบายน้ำ
อ่า ก็ต้อง อืม ครับ ครับ อืม อ่าครับ
นะฮะระยะสั้นคือเงิน120,000นะฮะก็คือการซ่อมทั้งหลายแหล่นะการขุดลอกการซ่อมการทำระบบนะครับ
ระยะสั้น อืม ครับ
แต่ไม่ได้ไอ้ตรงนี้ไม่ได้ใช้เลย
อ้าวครับ
นะฮะเพราะตรงนี้อย่างที่ผมเรียนแล้วนะฮะสร้างมาแต่ 2544นะฮะเป็นคันคอนกรีตสองฝั่งแม่น้ำยมตอนเข้า
อ่าฮะ ครับ อืม แล้ว
จังหวัดสุโขทัย
แล้วถ้าอย่างนั้น120,000 120,000 ล้านไปใช้ทำอะไร
อ้าวยกตัวอย่างนะฮะเอาขุดลอกคูคลองอย่างในกรุงเทพนะครับ
อ่า ส่วนมากจะอยู่ในกรุงเทพเหรอฮะ
มันไม่ได้ครับยกตัวอย่างนะครับก็นะฮะเพราะนี่ช่อง11อยู่กรุงเทพนะฮะขุดลอกแม่น้ำปิงแม่น้ำยมแม่น้ำน่านนะฮะ
อ่าครับ ครับอ่าฮะอ่าฮะ
ซ่อมประตูน้ำบางโฉมศรีสมมตินะครับคลองลาดพร้าวอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อืมครับ
เตรียมแก้มลิงนะครับยกถนนขึ้นทำระบบการเตือนภัย
อืม อืม
เห็นไหมฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็เยียวยาบ้านละ 5,000 ไร่ละ
อ่า
20,000 กว่า
ครับ
นั่นคือเงิน
120,000 ล้านครับ
120,000 นะครับ
ครับทีนี้ในเรื่องของพนังครับเชิญ
แต่นี่ไอ้ตรงเนี้ยถ้าสมมติผมเดานะฮะ
อ่าฮะ
ในครั้งกระโน้นนะมันเกิดอาการไม่ดีผมว่าเขาคงใช้เงิน120,000แล้วซ่อมไปแล้ว
อ่าถ้าเกิด
ตอนนี้มันไม่มีใครรู้แล้วมันอยู่ใต้ดิน
อ่า อ่าครับทีนี้ในเรื่องของลักษณะแบบนี้คล้ายๆกันแบบนี้ไอ้พนังกั้นน้ำไอ้เขื่อนประตูระบายน้ำเนี่ยเราสำรวจความแข็งแรงความเข้มแข็ง
นะครับ ต้องทำนะครับต่อไปนี้ต้องทำแล้วคือไอ้แข็งแรงเนี่ยมันก็แข็งนะเวลานี้มันก็ยังแข็งแรงนะมันรอดอ่ะ
แค่ไหน ครับ อ่าครับ
นะนี่มันรอดนะลอดใต้ไปเลยนะฮะช้อนใต้ขึ้นไปเลย
ครับ อืม
นะครับ
อืม
มันก็แหมเหลือวิสัยพอสมควรนะฮะ
ทีนี้พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยพื้นที่ระดับล่างลงมานครสวรรค์อะไรต่างๆเองเนี่ยทีนี้มวลน้ำที่จะไหลลงมา
ไม่เกี่ยว คือน้ำส่วนใหญ่นะฮะร้อยละ
จะยังไง
99.99 มันก็ยังอยู่ในลำน้ำ
ครับ
นะครับแล้วมันก็ไหลนะฮะจากสุโขทัยลงไปพิษณุโลกนะฮะ
อือฮึ
มานครสวรรค์นะฮะมาอยุธยามาเรื่อยๆของเขา
ครับ อือฮึ
ลำน้ำหลักของประเทศตอนนี้นะครับ ไม่ยังเหลือประมาณครึ่งหนึ่งเอาง่ายๆพูดง่ายๆยังเหลือครึ่งหนึ่ง
อ๋อที่จะรองรับน้ำเข้ามาได้ใช่ไหมฮะครับ
ครับนะฮะ ยัง ครึ่งหนึ่งแล้วกันนะไม่มีบริเวณไหนท่วมล้นออกมาเลย
อือฮึ อืม
ยกเว้นตรงนี้ก็ไม่ได้ท่วมล้นนะฮะ
ครับ
มันท่วมลอด
อ่าครับ
นะ มันท่วมลอดนะครับตอนนี้ถามว่าไอ้ตรงเนี้ย
ครับ อ่า
มันออกข้างเนี่ย
อ่าฮะ
นะครับเราก็ไม่สบายใจนะฮะเพราะว่าออกข้างแล้วกลัวว่ามันจะไปท่วมทุ่งแล้วมันจะย้อนกลับเข้ามาเพราะว่าน้ำเนี่ยถ้าท่วมทุ่งแล้วมันคุมไม่ได้
อ่า อ๋อ ครับ
นะฮะแต่ขณะเนี้ยเท่าที่คุยเนี่ยยังอยู่ในภาวะคุมได้
ครับ อืม
นะฮะเพราะว่าเพียง5
ครับ
เมตร10 เมตรแล้วก็น้ำในแม่น้ำยมนะครับก็ไม่ใช่
ครับ
น้ำในแม่น้ำยมปีที่แล้ว
อือฮึ
น้ำในแม่น้ำยมปีที่แล้วของณวันนี้นะครับ มันถูกสะสมอยู่ในทุ่งนาน เป็นเดือนนะถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยมันมีน้ำอยู่ประมาณสัก
อือฮึ
5 6 7 พันล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ
นะครับมันก็ไหลเป็นเดือนนะฮะเวลานี้เนี่ยมีอยู่เนี่ย ผมว่าไม่ถึงพันนะ
อืมครับ
ฮะเพราะนั้นน้ำต้นทุนที่จะมา ทำให้ท่วมหรือเกิดอันตรายเนี่ยมันไม่มี
ครับ
นะเพราะนั้นก็ ตอนนี้เขารายงานว่าน้ำส่งแหละ
อ่าครับ
นะน้ำส่งนะครับ
ทีนี้การจะไหลเข้ามาในกรุงเทพระบบคูคลองท่อระบายน้ำต่างๆนี่ก็มั่นใจว่าสามารถที่จะระบายน้ำมวลขนาดนี้ได้
คือฮะ โอ้ยหมูมาก
อ่าฮะ
นะต้องใช้คำว่าหมูมากนะครับเพราะว่าน้ำน้อยนะถามว่าทำไมน้ำน้อยนะครับเอาที่นครสวรรค์นะครับนครสวรรค์วันนี้นะของเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ อืม
3,000 คิวเซกนะ
ครับ
วันนี้ 1,800 เห็นไหมฮะ
ครับ
ครึ่งเดียว วันนี้นะฮะที่ชัยนาท 1,800 ปีที่แล้ว 2,500 2,600 เห็นไหมฮะ
อืมครับ ครับ
เพราะฉะนั้นน้ำที่ไหลมากรุงเทพเนี่ยก็น้อยกว่าปีที่แล้วเอาก็เท่าตัวกันแล้วกันเอาก็เท่าตัวนะครับแต่ขณะที่คูคลองเนี่ยนะฮะ
อ่าครับ ครับ อ่า
ขุดลอกไว้ดีกับปีที่แล้วเนี่ยหลายเท่าตัวเพราะนั้นมาเท่าไหร่ก็ลงหมด
อืม แต่ท่านเองก็ยังกังวลเรื่องของไอ้ท่อระบายน้ำในกรุงเทพใช่ไหม
อันนี้มันคือท่อระบาย
เพราะว่ามันยังไม่ได้มาตรฐานที่จะต้องระบายน้ำ
คืออันนี้น้ำฝนผมไม่ได้ห่วงน้ำหลากนะครับ
อืม อ่าครับ
นะห่วงน้ำฝนพอตกมาในบนถนนเมื่อตะกี้เนี่ยผมก็เดือดร้อนนะฮะต้องนั่งมอเตอร์ไซค์มาทีแล้วนะฮะ
ครับ
ก็คือตกบนถนนมันก็ระบายจากถนนลงท่อไม่ได้
อือฮึ
ถูกไหมฮะเพราะว่าจากถนนไปหาท่อเนี่ยมันจะมีซี่เล็กๆๆๆแล้วห่างๆกัน
อ่าอ่าใช่ครับ
นะฮะพอลงท่อเนี่ยก็ท่อสารพัดขนาดนะฮะ แล้วก็ สูงต่ำนะฮะไม่เป็นระเบียบเพราะฉะนั้น กว่าจะถ่ายจากเส้นเลือดเล็กคือไอ้ท่อไปลงคลองเนี่ยก็ใช้เวลาเพราะนั้นมันก็แปลว่าประชาชนก็จะเดือดร้อนนะฮะน้ำท่วมหรือน้ำแฉะหรือน้ำขังบนถนนอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
ก็วันหน้านะครับผมคงต้องคุยกับ
ครับ
กทมนะฮะ
อือฮึ
ว่าลองมาดูเป็นลายถนนที่สำคัญอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ครับ
มาสังคายนาท่อน้ำกันใหม่ดีไหมนะฮะตั้งแต่สังคายนาว่าท่อน้ำทิ้งอันนึงนะท่อน้ำดีอันนึงนะ
อืม ครับ อ่าครับ
ครับอันที่สองก็ท่อให้เป็นระบบนะฮะจาก เล็กใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ครับ
ถูกไหมระบายน้ำต้องเป็นแบบนั้นนะฮะเล็กใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนกระทั่งลงคลองนะฮะไม่ใช่ใหญ่เล็กลงเล็กลงเล็กลงมันก็ไม่ต้องออกเลยครับ
ฮะ ครับ อ่าครับ อย่างเรื่องแผนการระบายน้ำเนี่ยมีคำแนะนำเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะทำไมกทมทำไมทางรัฐบาลพยายามที่จะให้มวลน้ำจำนวนมหาศาลวิ่งเข้ามาในส่วนของตัวเมืองหรือตัวกลางแทนที่จะเร่งระบายออกทั้งสองข้างอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่จะมีการเสนอี้
อันน ผู้พูด มีสองอย่างครับไม่รู้ก็หาเรื่องหรือไม่ก็วางยาผมนะฮะเวลานี้นะครับน้ำก็ไม่ได้มาก
ครับ
เราก็ต้องการให้น้ำเนี่ยไหลผ่าน โครงสร้างหลักนะฮะ
ครับ
ลำน้ำหลักก็คือตัวแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะเป็นหลัก นะครับไม่มีความจำเป็นจะผันออกไปข้างๆเลยเพราะไปข้างๆนะฮะลังจะช้าเสียเวลาและอาจจะไปกระทบกับพื้นที่ข้างเคียงซึ่งเขาทำมาหากินอยู่
ครับ
นะฮะก็ผมจะเอาเข้ามาข้างๆมาลองแป๊บเดียวยังบอกผมจะทำให้น้ำท่วมเลย
อืมครับ
แล้วถ้าขืนผมปล่อยเข้าไปจริงๆเนี่ยนะครับมันไม่ยุ่งใหญ่เลยผมที่บอกนี่หวังดีประสงค์ร้ายหรือหวังร้ายประสงค์ดีผมไม่รู้
อืม ครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยรัฐบาลฟันธงได้เลยว่าสามารถที่จะเอาอยู่กับเรื่องของมวลน้ำและก็เรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมปีนี้
ปีนี้มันไม่ท่วมแล้วก็ปีนี้นะฮะถึงวันนี้รัฐบาลยังไม่เคยปล่อยน้ำเข้าไปในทุ่งไหนเลยแม้แต่นิดเดียว
ครับ
แก้มลิงที่เตรียมไว้
คือหมายถึงว่ายังรองรับอยู่ได้โดยยังไม่ได้ระบายน้ำเข้าไป
ลำน้ำยังรองรับน้ำอยู่ได้ตั้งเท่าตัวเพราะนั้นน้ำในทุ่งไม่มีปล่อยเข้าไปแม้แต่หยดเดียวนะฮะยกเว้นที่บางบาน
อ๋อ ครับ
กับบ้านโผงเพง
อ่า อ่าฮะ
อันมาเตี้ยจริงๆนะครับ
อ่าครับ อย่างแก้มลิงทั้งหลายตอนนี้เราก็ยัง
ยังไม่ได้ใช้เลยครับ
ไม่ได้ใช้ยังเป็นพื้นที่ที่สามารถรองรับน้ำได้นะครับมีคำถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับก็
ถูกต้องครับ
ต้องการให้รัฐบาลสร้างความมั่นใจนะครับว่ามาตรการที่วางไว้เนี่ยสามารถป้องกันน้ำท่วมได้จริงๆ
แน่นอนครับแหมคนเป็นร้อยเป็นพันนะครับที่พยายามทำกันมาตลอดนะครับ
นะครับ อือฮึ ครับครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการห่วงว่าคลองต่างๆที่อยู่ในกรุงเทพนะครับจะเมื่อเข้ามาแล้วจะเกิดน้ำท่วมหรือเปล่านะครับอยากให้ช่วยดู
คืออย่างเงี้ย คือไม่จำเป็นไม่เอาเข้า
ฮะ
นะฮะแล้วถ้าจะเอาเข้าก็เอาเข้าบางคลอง
อ่าครับ
นะครับเหตุจำเป็นจริงๆนะถึงจะเอาเข้า
ฮะ
นะครับซึ่งขณะนี้ยังไม่มีความจำเป็นเลยแม้แต่นิดเดียวแต่สำหรับน้ำฝนในกรุงเทพคลองเหล่านี้ต้องถูกใช้แน่นอน
ครับ อืม ครับ ครับมีความเป็นห่วงในพื้นที่ของอำเภอสวรรคโลกแล้วก็ที่สุโขทัย
ก็ ท่วมอยู่เดี๋ยวนี้ไงสันคโลกก็นี่แหละกรณีเนี่ยนี่กำลังท่วมอยู่เนี่ยนะฮะ
อ่า อ่า ครับ
สันคโลกท่วมเนี่ยนะฮะก็เพราะว่าคลอง6 บาท
อืม
นะฮะประตูน้ำ6 บาทนะครับ
ครับ ครับเขาบอกว่าทำไมไม่ขุดลอกเจ้าพระยาตั้งแต่อยุธยาลงมาจนถึงกรุงเทพ
ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่รัฐบาลใช้เงินผมจำไม่ได้สัก 3,000 กว่าล้านนะขุดลอกลำน้ำหลักของประเทศรวมทั้งเจ้าพระยาแล้วโน่นนะไปขุดที่ปากล่องนะปากสันดอนทั้งเจ้าพระยาและท่าจีนสำหรับท่าจีนเป็นการขุดครั้งแรกในรอบ100
ครับ ครับ อืม ครับ
ปี นะเพราะนั้นปีนี้นะครับถ้าพูดในแง่ของสันดอนจะเป็นอุปสรรคในการระบายน้ำเนี่ยจะดีกว่าที่ผ่านๆมาเยอะมาก
อืม อืม ครับถ้าให้ทางท่านเองประเมินว่าปีนี้ที่เรียกว่าถ้าจะเป็นความเสียหายเนี่ย
ไม่มี
มันจะน้อยสุดสักแค่ไหนอย่างไรฮะ
ฮะ ผมว่าก็ต้องน้อยกว่าทุกปีลงทุนไปตั้งเยอะนะฮะ
ฮะ
ยกเว้นที่เขตเทศบาลนะสุโขทัยซึ่งก็เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุแล้วรัฐบาล
ครับ อืม
จะช่วยนะครับนะฮะในอุบัติเหตุครั้งนี้นะฮะยังไงรัฐบาลก็ต้องเยียวยา
ครับ อืม
นะโดยเฉพาะ ถ้าจะต้องขยายวงในการเข้าไปควบคุมน้ำนะฮะ
ครับ
ราษฎรผู้ใดนะฮะท่านใดที่เสียหายเนื่องจากท่านร่วมมือและเสียสละ
ครับ
ดูแลเต็มที่
ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์นะครับอยู่มา30ปีแล้วปีที่แล้วก็ท่วมสูง 1 เมตร
ปีนี้ ครับ
ถามว่าปีนี้จะท่วมอีกไหมคะ
ปีนี้ก็ไม่ท่วม
<laughs> ฟันธงเลยว่าไม่ท่วม
ไม่ท่วมหรอกครับกรุงเทพไม่ท่วมหรอกครับกรุงเทพไม่ท่วมไม่ท่วมไม่ท่วม
นะฮะ แล้วฮะแต่ถ้าเกิดท่วมขึ้นมาท่านจะรับผิดชอบอย่างไร
ไม่ท่วมไม่ท่วมผมประกาศไปแล้วนะครับน้ำท่วมกรุงเทพผมลาออก
อ๋อครับ
พูดไปหลายทีแล้วไม่ต้องพูดอีกก็ได้นะครับ
ครับครับ
เป็นคนเรานะฮะ
นะฮะ
เป็นอะไรนะเป็นผู้นำคนนะครับงานใหญ่ขนาดนี้นะฮะแล้วปล่อยให้ท่วมเนี่ยผมจะอยู่ได้ไง
อืม อืม อืมครับเอาละครับก็เป็นคำยืนยันนะฮะที่จังหวัดนนทบุรีนะครับบอกว่าที่บางกรวยจะท่วมไหมครับ
ไม่ท่วมไม่ท่วมครับ
อยู่ริมคลองเลย
นนทบุรีก็บ้านผมแล้วครับ
อ่านะครับอันนี้ก็เป็นคำยืนยันอีกอย่างหนึ่ง
นะไม่ท่วม คือคำว่าไม่ท่วมเนี่ยนะฮะก็หมายถึงเนี่ยนะฮะ กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานียกเว้นนะครับพื้นที่ริมแม่น้ำพื้นที่ลำคลอง
อืม
ที่มันลุ่มมากๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่วมมาชั่วนาป่าตาปีนะฮะ
ครับ
จนชาวบ้านเขาชินอย่างเนี้ยผงเพงหรือบางบานเนี่ยนะครับ
อ่า บางบานครับ
ก็ท่วมมานานนะฮะแล้วเขาก็รู้วิถีชีวิตเขาว่าจะทำยังไงนะผมในอย่างรู้สึกอย่างแปลกโรงเรียนรุ่นใหม่ๆที่ไปสร้างนะฮะที่บางบานนะ
อืม ครับ
เขาไปสร้างชั้นเดียวเงี้ยนะฮะแหม
อืม ครับต้องสองชั้นเพื่อจะให้มันมีระดับน้ำ
ซึ่งจะไปฝืนธรรมชาติทำไมฮะ
<laughs> ครับ
นะครับ
อย่างทางกรมอุตุบอกว่าในระยะสัปดาห์นี้หรืออาจจะถึงข้างหน้ามีมรสุมอีก2ลูกใช่ไหมฮะ
อีกหนึ่งลูกนะฮะหนึ่งลูกเนี่ยกำลังก่อตัวที่ฟิลิปปินส์นะฮะ
อีกหนึ่งลูก ทีนี้ ครับ
ก็ยังไม่รู้ว่า ลูกนี้จะไปไหนนะฮะ
อ่าฮะ
ผมก็เลยแต่หวังนะครับว่าอย่ามาเลยนะครับเมืองไทยนะครับ
ครับ
แต่ว่าเขามีร่องความกดอากาศร่องมรสุมพัดผ่านนะฮะ
อืม ครับ
กลางประเทศอยู่ซึ่งร่องนี้แหละฮะจะทำให้เกิดฝนคิดว่าผมว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ฝนคงจะกลับมาตกนะฮะวันนี้ไม่ตกนะ
ครับ ฮะ
เมื่อวานบ่ายวันนี้ไม่ตก
ครับ มีเรื่องของค่าชดเชยอีกแล้วฮะทำไมค่าใช้จ่ายทดแทนชดเชยแต่ละพื้นที่จึงไม่เท่ากันเวลา มีประสบอุทกภัย
แม่ อันนี้ผมไม่ได้เป็นคนรับผิดชอบนะแต่ว่ากระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงเกษตรเนี่ยนะฮะเขามีหลักวิธีการคำนวณแล้วก็ใช้หลักเนี่ยมานานแล้วนะฮะเพราะว่า
อ่า <laughs> ครับ อือฮึ ครับ
ความเสียหายมันไม่เท่ากันนะว่างั้นเถอะนะครับ
ครับอืม
นะคล้ายๆกับเลี้ยงปลาก็อย่าง
อ่า
เลี้ยงอะไรนะฮะไอ้ ออคิดอะนะฮะ
ครับ
อะไรล่ะไอ้
ดอกกล้วยไม้
ดอกไม้เนี่ยมันก็อีกราคาหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ อืม
นะครับบ้านแต่ว่าบ้านดูเหมือนจะเท่ากัน
อ่า
นะครับ
ครับ
คืออันนี้ก็รับฟังนะเพราะว่า
อ่าฮะ
ได้ยินเสียงบ่นพอสมควรนะครับท่านนายกก็รับทราบนะครับ
ครับ อ่า ทีนี้อยู่นครสวรรค์นะครับได้ ปีที่แล้วก็น้ำท่วมนะครับแล้วก็
ตรงไหนอยู่นครสวรรค์ตรงไหนอยู่ตรงไหน
นครสวรรค์แล้วก็บอกว่าอะไรนะได้ค่าน้ำท่วมคือหมายถึงว่าค่าชดเชยเนี่ยนะครับถ้าเกิดท่วมปีนี้จะมีโอกาสที่จะได้รับการชดเชยอีกไหมฮะ
คือโดยความเป็นรัฐบาลเนี่ยนะฮะการเยียวยาประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องทำ
ครับ อ่า
นะครับแต่มันจะไม่ท่วมหรอกครับปีนี้นครสวรรค์น้ำ
ครับ
1,800 อะนะครับปีที่แล้ววันนี้
อ่า
3,500 นะครับ
อืม
แล้วก็ตัวเมืองนครสวรรค์นี่ยิ่งไม่ท่วมใหญ่เลยทำเขื่อนโอ้โหเบ้อเร่อเลยท่านนายกท่านไปสั่งเองเลย
อืม ครับ แล้วความเสียหายที่สุโขทัยอันนี้วางเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาอย่างไร
นะครับ ก็ต้องช่วยแน่
ครับ
นะฮะแต่เท่าไหร่ผมไม่ทราบแต่ช่วยแน่แล้วก็ช่วยเต็มที่นะครับแม้ว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุยังไงก็ต้องช่วยฮะ
อืม อืม ครับ
คนไทยด้วยกัน
ครับอย่างเรื่องของ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุโขทัยหรือว่าน้ำที่ท่วมมาในแม่น้ำแม่ยมใช่ไหมฮะใน
แม่น้ำยม
แม่น้ำแม่ยมเนี่ยก็เป็นเหตุผลหนึ่งแต่ว่าดูเหมือนว่าประเด็นนี้นำไปสู่การที่ท่านบอกว่าก็ถึงเวลาจะต้องฟันธงเรื่องการสร้างเขื่อน อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลที่นำไปสู่การสร้างเขื่อนแล้วทั้งที่มีกลุ่มประชาชนครับ
คือในทัศนะผมนะ ครับแม่น้ำยมเนี่ยปิงวังยมน่านเนี่ยแม่น้ำยมเป็นแม่น้ำเดียวนะที่เราไม่สามารถที่จะตัดยอดน้ำหรือเก็บน้ำนะที่ตกมาตั้งแต่ต้นทางได้เพราะว่าไม่มีเขื่อน
ครับ อือฮึ
นะครับและผลก็เห็นอยู่นะฮะว่าการที่ไม่มีเขื่อนที่ว่านี่คือแก่งเสือเต้นนี่แหละนะฮะ
อืม
ตกมาเท่าไหร่นะครับก็ลงมาหมด
ครับ
นะฮะลงมาหมดนะครับลงมาที่ประมาณเกือบ 2,000 นะต้นทางแล้วก็มาเป็น 1,500 มา 1,000 พอเข้าสุโขทัยก็ 600-700 นะฮะแล้วก็ท่วมยิ่งกว่านั้นเนี่ยตลิ่งทั้งสองข้างของแม่น้ำยมเนี่ยนะฮะก็ไม่สูงตกมานะมาเยอะไม่พอนะออกข้างอีกเข้าไปเก็บไว้ในแก้มเรียกว่าแก้มลิงธรรมชาตินะฮะเยอะแยะปีแล้วเก็บเข้าไป
ครับ
7-8 พัน
ครับ
นะครับพอเก็บมาเต็มที่ก็เฮโลลงมานะครับ
อือฮึ
ก็ท่วมอย่างที่เห็น
ครับ
เพราะฉะนั้น มันจำเป็นต้องตัดสินใจประชาชนต้องตัดสินใจนะถ้าถามผมคนเดียวผมสร้างอะนะฮะแต่ว่าผมไม่ใช่
อืม ครับ อืม
เจ้าของคนเดียว
อืม ครับ
นะครับนะแต่ในเหตุผลทางเทคนิคควรสร้างแต่นี่สร้างเนี่ยนะจะเอาลูกเดียวขนาดใหญ่หรือ2ลูกขนาดเล็ก
อืม ครับ
ต้องตัดสินใจนะฮะนอกนั้นก็อาจจะต้องมีเช็คแดมนะฮะเหมือน
อืม
เขื่อน หาดสะพานจันทร์ขึ้นอีกลูก2ลูกนะเพื่อใช้ทดน้ำเพื่อทำการชลประทานด้วยก็ว่าไป
ครับ ครับ อืม
นะครับเช่นเดียวกับเขื่อนแม่วงนะฮะ
อ่า
แม่วง ที่อุทัยเนี่ยนะฮะ ลุ่มน้ำสแกกลังเนี่ยนะครับเป็นลุ่มน้ำสั้นๆมีความชันมาก
ครับ
80% เป็นน้ำหน้าฝนนะฮะมาก็พุบพับพุบพับมาเร็วนะฮะผสมกับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะวุ่นวายไปหมด
อืม ครับ
ไอ้อย่างนี้ก็สงสัยต้องสร้าง
อืม
นะฮะแต่ประชาชนก็ต้องตัดสินใจอีกนะฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เวลานี้เนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยนะ คนที่เขาเดือดร้อนนะเขาเอาทั้งนั้น
อืม
นะฮะแต่คนที่ร้อน คนที่อะไรนะ
ครับ
คือมัน ร้อนตัวกับร้อนใจอะนะฮะ
อ่าครับ ซึ่งก็ต้องไป
ไอ้ร้อนตัวนี่เอาหมดนะ
อ่า
แต่ไอ้ร้อนใจไม่เอาอ่ะ
แต่ว่าท่านก็ต้องไปคุยกับคนที่เขาไม่เห็นด้วยใช่ไหมฮะว่าจะเอายังไง
ก็เป็นเจ้าของประเทศด้วยกันก็ต้องคุยกันนะแต่ว่าคุยมานานพอละมั้ง
อ่า ครับ อืม <laughs> ครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องที่แผนบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยปีนี้ก็ให้ความมั่นใจว่าจะไม่มีเรื่องของน้ำท่วม
นี่ ถ้าไม่มีแผนนี่เลยนะครับป่านนี้นะครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ
อืมอันนี้ก็พูดไม่ได้อย่างนี้ ครับ
ถามว่าผมพูดอย่างนี้ยังไงผมเอาที่สุโขทัยอย่างเดียวแล้วกันนะฮะ
ครับ
ถ้าไม่มีระบบการผันข้ามลุ่มน้ำนะครับระหว่างแม่น้ำยมไปสู่แม่น้ำน่านน้ำจะเข้าสุโขทัยเต็ม 1,000นี่เข้า700นะครับเข้า 700นี่ลอดใต้มานะ
อืมครับ อืม อืม
ถ้าเข้ามา 1,000 นี่ข้ามเลยครับ
อ่าครับ ทีนี้
เห็นไหมฮะ
พอแน่นอนในกรุงเทพก็จะต้องมาคุยกันเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ประชาชนก็ไม่ค่อยสบายใจเหมือนกันนะฮะระหว่างความคิดเห็นในเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมระหว่างกทมกับรัฐบาลก็ขัดแย้งกันอยู่เรื่อยไม่ลงรอยกันอยู่เรื่อยแล้วมันก็จะทำให้ประชาชนว่าอ้าวมัวแต่ทะเลาะกันเกี่ยงงอนกันอยู่แล้วสุดท้ายจะมีปัญหาหรือเปล่า
คือมันผมก็ไม่รู้นะมันไม่ลงรอยกันด้วยอะไรคือพอพูดผมจะพูดสองอย่างนะครับ
ครับ
ในทางวิชาการเนี่ยมันไม่ควรจะไม่ลงรอยกัน
อือฮึ
นะครับเพราะว่ามันตัวเลขตัวเดียวกัน
ครับ
นะครับทฤษฎีก็ทฤษฎีเดียวกันประสบการณ์ก็เหมือนกันแล้วก็ไม่ได้ทำโดยคนคนเดียวกัน
อืม
นะฮะไม่ได้ทำด้วยคนคนเดียวนะทำเป็นหมู่ผมเนี่ยเป็นแค่ประธานนะผู้ทำงานกับผมเนี่ยเป็นหลังคนนะครับแต่ว่าที่มัน
ครับ
เกิดอย่างนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดจากเรื่องการเมืองหรือเปล่าแล้วมันควรจะเอาการเมืองเนี่ยนะฮะเข้ามาเกี่ยวข้องไหมในความเป็นความตายของประชาชน
ครับ อ่า ครับ
ก็เลยหลักมันก็
อืม
เท่านี้เอง
ครับ
นะครับ
ในความรู้สึกของประชาชนในไม่ใช่กรุงเทพเนี่ยนะฮะอาจอยู่ต่างจังหวัดเลยแล้วก็แต่เนี่ยเวลารัฐบาลให้ความสนใจดูเหมือนว่าถ้าพอจะท่วมกรุงเทพแล้วรัฐบาลทุกคนก็จะเป็นจะตายนะแต่ประชาชนในต่างจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าแล้วทำไมเวลาท่วมต่างจังหวัดเนี่ยไม่เห็นจะเดือดร้อนกันมากสักเท่าไหร่เหมือนกัน
คือก็คงไม่จริงอะนะฮะคงไม่จริงหรอกพ่อแม่รักลูกเท่ากันนี่ข้อหนึ่งนะแต่ข้อสองผมก็อาจจะพูดทำให้ท่านอาจจะไม่ค่อยชอบใจนะแต่ก็พูดตรงๆนะฮะ
ครับ อ่า ครับ ครับ
ในประเทศอื่นเนี่ยนะฮะเขาก็จะแบ่งพื้นที่นะฮะ
อ่า
ที่มีความสำคัญแตกต่างกัน
ครับ
นะฮะวิธีให้ความแตกต่างก็มีเยอะแยะวิธีหนึ่งก็คือ เศรษฐกิจ
ครับ
นะฮะเอายกตัวอย่างเช่นนิคมใช่ไหมฮะ
อ่า ครับ
เราต้องเสียสตังค์นะครับไปช่วยนิคม2ใน3 3,000 กว่าเขาออกเอง 2,000 รวมเป็น 5,000 ถามว่าทำไมต้องจ่ายเงินตั้ง 3,000 กว่าให้นิคม6แห่งก็นิคม6แห่งนี้นะครับจ้างงานเนี่ยนะฮะ200,000 กว่าคนมีโรงงาน
ครับ
1,200 โรงส่งออกปีแสนกว่าล้าน
อ่าครับ
มันกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ
อืม
ทำไงครับประเทศมันต้องเดินด้วยเงินด้วยใช่ไหมฮะเดินด้วยการส่งออกด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับเดินด้วยความ เชื่อมั่นของต่างชาติในการลงทุนด้วยนะแต่ที่พูดอย่างนี้ก็ไม่ใช่บอกว่า
อืม
คุณมีค่าน้อยกว่าใครหรือที่คุณมีน้อยกว่าใครผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะพูดแต่ว่าถ้าเรา
อ่าครับ ครับ
บางครั้งจะต้องเลือกจะต้องจัดลำดับความสำคัญเราก็คงจะต้องทำอย่างนี้
อืมครับ
แต่ว่าไม่ใช่ไม่รักไม่สงสารไม่
อืม ครับ
อาทรไม่ใช่นะครับ
อันดับความสำคัญในเชิงหลายๆส่วนที่เกี่ยวข้องกับความเป็นประเทศ
หลายส่วนนะอันนึงก็คือเรื่องเศรษฐกิจล่ะ
ใช่ใช่ครับ
นะฮะ
คำถามมากมายนะฮะฝากให้ท่านรัฐมนตรีได้ไปลองดูนะครับเผื่อจะได้ตอบหรือว่านำไปสู่การแก้ไขปรับปรุงอย่างไรนะครับวันนี้
ยินดีครับยินดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ แต่ว่าไม่ท่วมแล้วครับอันนี้ฟันธงอีกทีเลยไม่ท่วมครับ
<laughs> ฟันธงอีกทีไม่ท่วมนะฮะแล้วก็เอาอยู่แน่นอน
ไม่ท่วมครับ ไม่ท่วมบริหารได้นะครับ
<laughs> ไม่กล้าพูดที่ใช้คำว่าเอาอยู่แล้วแหละ
คือคำนี้มีคนพูดบ่อยๆนะฮะจนเป็นคำที่เอามาล้อเล่นผมก็เลยไม่อยากพูด
เอาละครับขอบพระคุณท่านมากที่มาให้ความมั่นใจกับประชาชนนะฮะขอบพระคุณครับสวัสดีครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีผมจอมเพชรประดับและทีมงานคืนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ